สวัสดีครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ตอมอรีแอคนะครับผมกลับมาแล้วนะจ๊ะทุกคนกับการ React นับสิบจะจูบเบื้องหลัง อี พี ที่ สาม แล้วนะครับผม วันนี้เราจะมาดูว่าคุงซิงอ่ะคุงนักสิกเนี่ยจะเป็นยังไงโตเนาะเออเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปรับชมและรับฟังกันเลยจ้า อย่าลืมนะจ๊ะทุกคน พูดถึงตังเมใน Twitter อย่าลืม แฮชแท็ก ตอมอ รีแอค ข้างล่างนี้ด้วยนะครับผม ไปไปดูกัน วิบูสเต้นทไว้ด้วยอ่ะเมื่อกี้ อีทมีเสื้ออีทมี
เห็นแล้วใช่มาใส่ครับตอนสูง นับสิบและตะลองครับ
นับสิบเลยจะลอง นับสิบจะ behind the scene นับสามแล้วนะจ๊ะ
เราจะพาทุกคนเข้าไปตะลุยกองถ่ายของเรื่องวิศวะผัวโหดกันแล้ว ก็จะได้เห็นนับสิบรับบทเป็นคิน ส่วนเอ๋ยก็รับบทเป็นน้ำชาเนาะ ก็จะได้เห็นว่าบรรยากาศกองถ่ายมันเป็นยังไง พี่ไม้ทำงานยังไง คุณจีนไปหาข้อมูลยังไง แล้วก็แบบตัวละครคินกับน้ำชาเนี่ยเขามีความสัมพันธ์อะไรยังไง ซึ่งตัวกองซ้อนกองอันเนี้ยเราก็จะได้เห็นวิธีการทำงานพวกนี้เบื้องต้นด้วย
กองซ้อนกองจริง
แล้วก็ได้เห็นว่าความจิ้นความต้องการของผู้กำกับในการที่จะต้องกำกับฉากที่เป็นแบบฉากจิ้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะเวอร์เวอร์เราจะได้เห็นเนาะความเวอร์เวอร์ของการของการทำงานในตรงนี้
ต้องจูบต้องดูดดื่มอย่างที่พี่ไมค์เขาบอกอะไรเงี้ยมันก็จะมีความแบบว่าให้คนได้เห็นว่าเออการทำงานเบื้องหลังของซีรีส์วายปัจจุบันมันเป็นยังไงแล้วเราก็จะได้เห็นในในเรื่องนี้ด้วยซึ่งนำประเด็นพวกนี้ที่เรานำเสนอมันเป็นประเด็นที่เราแบบว่าอยากจะพูดถึงให้ให้คนดูรับรู้แล้วก็ได้ฉุกคิดบางอย่างเหมือนกัน
จูบสิ
ขอโทษครับพี่ แต่ ขอใช้มุมกล้องแทนได้ไหมอะ
โอ้หล่อที่สุดมาเลย
ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่ได้รับในกองกองถ่ายในในซีรีส์เรื่องนั้นนะฮะ แล้ววันนั้นอ่ะเราต้องใช้สมาธิเยอะมาก เพราะเราก็ต้องเล่นเป็นคินเป็นนับสิบบ้างเป็นคินเป็นนับสิบบ้าง
เล่นแรงตรงใจเลย คินยังไม่ได้พูดบทเลย
แต่มีบางคนอู้งานนะแล้วก็แบบว่าคุณอัพเขาบทน้อย
ใครใครอู้ไม่มีคุณคุณสามสิบคิวผมไม่เคยหลับนี่หลับครั้งแรก
ก็เล่น ขึ้นภาพด้วย
หลับหลับคาเซตเลยเขาถ่ายอยู่หลับเลย
เออ หลับจริงด้วยอ่ะ
พอแอบนอนนอนมีพลังเยอะก็กลับมาป่วนกองแบบ
นี่คุณ
มาถือไมค์บูมแบบคอยแบบปั่นสมาธิแบบคนอื่นที่ทำงานอยู่อะไร
เออ
เจ้าเรือจะไปกินข้าวเจ้าเรือจะไปกินข้าวของคนชื่อก้าวลุกขึ้นมาแจวเอ้า
อุ๊ยอยากไปส่อง TikTok เหมือนกันเนาะทำคอนเทนต์ส่อง TikTok เดียว
เออ Lovely Writer เออ TikTok เนาะ ใครอยากให้ทำก็บอกมานะครับ โอ้ยนี่ปวดแขนแทนอ่ะ
สบายเด็ก กูไปท่าอื่นไม่ได้แล้วนะ
วันนี้ฉากไหนอ่ะ โอ้ไม่น่าเชื่อว่ามันจะขนาดนี้
เมื่อกี้ผมเห็นพี่แอบหลับ ใช่ ใช่
เป็นซีหลังเปียก
<laughs>
สงสารพี่บรูซมากพี่บรูซนั่งแล้วอ่ะแดดแม่งพาดลงขาพอดี
อ้าวพูดเป็นพี่อัพเหรอ
เฮ้ยคนนึงไปไหนแล้วอ่ะ
อีกคนนึง
มีคนนึงหายไปละหายไปนานเลย
อีกคนนึงเออหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะ
หายไปนานเลยพอรู้ว่าไม่ติดหายไปเลย
เดี๋ยว
อย่านะอย่าให้แกล้งนะ
แอบไปนั่งห้องแอร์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 
ห้องแดง ห้องแดง
เออเราก็อยากจะนำเสนอในแง่มุมหนึ่งหรือนำเสนอมุมมองทั้งในส่วนของคนที่เป็นนักเขียนทั้งบรรณาธิการทั้งกระแสคนดูอะไรเงี้ยจริงๆทั้งหมดมันมีที่มาหมดเนอะว่าแบบว่าเออจริงๆแล้วทำไมฝ่ายผลิตหรือฝ่าย
ฮะ อ๋อ
ฝั่งในการคนผลิตคอนเทนต์เนี่ยทำไมเขาถึงต้องเออเขาต้องทำเอออันนี้อันนี้มันมีคำตอบอยู่ซึ่งเรารู้สึกว่าคนดูจะได้ คำตอบพวกนี้เองว่าเออจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรบ้างอะไรเงี้ย
<laughs> ชอบพี่บัว <laughs>
เพิ่มให้เจ้หน่อยนะ คนเก่งของเจ้ ไงเพิ่มให้พี่หน่อยนะ คนเก่งของพี่
พี่บัวสุขใจซีนนี้
ซึ่งซีนนี้ก็สำหรับเราเราไม่อยากดีไซน์ให้มัน erotic ซะอย่างเดียวเราอยากให้มันมีความแบบว่า comedy อยู่ในนั้นด้วยแล้วก็มีความแบบว่าลุ้นๆหายใจไม่ออกแล้วก็มีความแบบยังไงยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ยให้ให้คนดูได้แบบว่าเฮ้ยเขาจะยังไงกันต่ออย่างเงี้ยอยู่
ไม่ได้ทำจริงสักหน่อย โลเพไง
อยากได้เขาแหละดูออก
แล้วคุณจีน
เล่นยังไงให้หน้าดูหื่นอยู่ตลอดเวลา
คุณจีไม่อ่อยคุณจีไม่อ่อย
ไม่อ่อยหรอกใส่ขาสั้นมา
โอ้ยขาดาครมจะยังอยู่ที่โอ้ยน่ารัก
ซึ่งทั้งหมดที่ดีไซน์มามันก็อย่างที่เราได้เห็น
น่ารัก
แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการยินยอมไม่ยินยอมของแต่ละฝ่ายอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคุณนับ
โอ้ยตูดแน่นมาก
โอ้ตูดระดาตบปั๊บ
สิบเนี่ยเขาก็จะ ถามความยินยอมกับคุณจีนอยู่ตลอดเวลาว่า ยอมไหม ถ้าผมจะช่วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะคุณจีนก็ได้ครับได้ครับ <laughs> ในใจ ไม่ได้พูดออกมานะ แต่ก็มีความได้อยู่ในใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยจะมีความแบบว่า ออกมาในเชิงนั้นเนาะ
โอ้ย อุ๊ยทำไมน้อยจังเลยอ่ะ
โอเคสำหรับฉากที่นับสิบมาดูแลจีนตอนที่แบบ จีนฝันร้ายถึงพี่บัวเนาะแล้วก็ไม่สบายหน่อยๆ ก็เลยทำให้นับสิบเนี่ยซึ่งยาเข้ามาอยู่ห้องเดียวกับจีนเนี่ยได้เห็นแล้วก็ออกมาดูแล ก็เป็นซีนที่เราพยายามดีไซน์ให้ไม่ไม่ไม่ใช้บทพูดเลย เนื่องจากเรารู้สึกว่าเออ การใช้สีหน้าท่าทางแล้วก็ใช้ความรู้สึกใช้สายตาเล่น ใช้สิ่งที่เรียกว่าแบบความรู้สึกเล่นเนี่ยมัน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 รู้สึกว่ามีพลังกว่า
อืม
เราพอเราสักพักหนึ่งพอพอเหงื่อหายหมดไม่ต้อง
เราก็ดม
ไม่ต้อง พอเหงื่อหายหมดพอมือเขาโอเคผมแล้วเราก็ค่อยๆ
เราเรามองเขาแป๊บนึงอ่ะ
เออเรามองเขาแป๊บนึง เราก็เลยรู้สึกว่าเออการที่ซีนเนี้ยมันไม่มี dialogue เลยมันคือเป็นเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเออมันมันมันควรจะเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยดีไซน์ให้ซีนนี้ไม่มี dialogue เลย แล้วก็ให้นับสิบกับจีนเนี่ยเขาได้ใช้ความรู้สึก แล้วก็ใช้ได้ลักษณะท่าทางในการแสดงออกถึงความเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันก็ออกมาอย่างที่เห็น
โอ้ ย หนังดีอย่างนี้ไม่น่ามีสิบสองตอนเลย
มันนานด้วยซีนเนี้ยจริงๆตอนแรกก็ตัดสินใจว่าเออจริงๆเราควรจะตัดให้มันสั้นดีไหมแต่ว่าเรารู้สึกว่าเออมันมันพอดีแล้วสำหรับเราแล้วก็รู้สึกว่ามันมันจะพอดีสำหรับคนดูด้วย
ความสับสนอะไรอ่ะ สับสนอะไรอ่ะ
ความสัมพันธ์ของจีนกับนับสิบในตอนสามก็จะเริ่มจีนจะเริ่มรู้สึกแบบดีขึ้นกับนับสิบประมาณนึงแหละเนื่องจากนับสิบเขาก็คอยเตาะคอยหยอดมาเรื่อยๆเนาะมันก็เลยทำให้จีนก็มีความหวั่นไหวบ้างแหละในแบบที่เขาลอกขนาดนั้นอะไรเงี้ยซึ่งความรู้สึกดีนั้นมันทำให้จีนรู้สึกแบบ ไม่ไม่ไว้ใจตัวเองเหมือนกันเฮ้ยไม่ได้ดิเราจะไปแบบชอบเขาอย่างเงี้ยมันได้หรอ
มันรู้สึกดีแหละมันมีคนอยู่ข้างๆอะมันใกล้ชิดอ่ะมันก็ต้องรู้สึกดีอยู่แล้วก็คงรู้สึกดีกว่ากัน
อืม เขิน โอ้ยเขินอัพ
มากกว่าเป็นเพื่อนกันแต่ว่ามันก็งงแหละเพราะว่าตัวจีนเองก็ยังสับสนอยู่ว่ายังไงนะอะไรนะทำไมนะเนาะแต่ว่าถามว่ารู้สึกดีไหมก็มันก็ต้องรู้สึกดีอยู่แล้วครับ ดูยิ่งแก่ยิ่งหน้าโทรมยิ่งช่วงนี้นอนน้อยๆอยู่ด้วย
น้องขายของส้มฉากขายของ โอ้ยแก้มน่าจิ้มมากเลย ทำไมแก้มเราไม่น่าจิ้มขนาดนั้นวะ
น่าจะโอเคแล้วล่ะครับ
เขาก็จะเริ่มแบบไม่ไม่ไว้ใจตัวเองแล้วก็สับสนกับเรื่องที่เกิดขึ้น
คุณจีนเนี่ย น่ารัก
จนนำมาถึงตอนสุดท้ายเขารู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วนี่มันถึงจุดที่แบบ
น่ารัก
ถ้าฉันแบบถลำตัวเองไปมากกว่านี้มันจะทำให้ให้ให้อะไรเลยเถิด
หน้าลงน่ารักบ้านนี่
จีนก็เลยเตือนสติว่าเอ้ยตอนนี้มันเดือนหนึ่งแล้วนะเธอต้องออกมาจากห้องนี้ได้แล้วก่อนที่แบบฉันจะหลงเธอไปมากกว่านี้เป็นเป็นตอนจบที่ให้คนดูติดตามในตอนต่อไปว่าเออมันเป็น อี พี ที่คุณจีนสับสนแหละเนาะเออสับสนในตัวเอง
ครับ
ซีนนี้เป็นไงบ้างยากไหม
ไม่ยากครับแต่ นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยยากทุกซีนแหละครับ ตึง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  จีนโทรศัพท์เข้าครับ โห
<laughs>
เชี่ย เฮ้ย
ใจดีเข้าไปเช็ดเสื้อ โอ้
พูดว่าอะไรนะ
จูบไม่จริงไม่ได้ค่ะ
โอ้ยฟันหน้า
กินไปเลยป่ะ
ฟันกระต่ายหัวอัพคือแบบ
ดิ้นเลย
เป็นอะไร
โอ้โห
หัวไหม
อัดอันคัด
เออขัด
ไม่กินครับไม่กินอาหารญี่ปุ่น เปล่าครับอยากกินข้าวกองอยากกินกับอะไรง่ายๆมากกว่าวันนี้
ไม่พอครับกินได้จริงกินได้จริงเดี๋ยวเดี๋ยวเทสให้ดูนะ
โอ้ my god
ของจริง
โอ้ โอ้ my god ดูอัพ โอ้ยน่ารัก
ดูไฟล์เขาแอบดูไฟล์ใน ท็อป
เดี๋ยวดูไฟใน prop
สิบใช่ชอบ
จับประตูก่อนเพราะเขาจะนั่งหน้า
เปิดศึกนี่
เปิดศึก
นี่ไม่ใช่คนดีนี่เนี่ย
ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่คนดีนี่ เอ๋ยเล่นได้ร้ายมากเลยนะลูกเรื่องเนี้ยอยากจะบอก แต่บูธเล่นดี
เดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วเจอกัน
เฮ้ยจบแล้วอ่ะ
จบอีกแล้วว่า เฮ้ยน่ารักจังเลยอะทุกคน ก็คือแบบ อี พี นี้เป็น อี พี ที่อ่า จีนได้ทำการไล่นับสิบออกไปเนาะเราก็จะได้เห็นความหวาด หวาด เขาเรียกหวาดหวานหยดเยิ้มหยดย้อยหยาดเยิ้มบลาบลาบลาก็คือ น่ารักมีความแบบ น่ารักอะคืออัพนี่คือเป็นอะไรที่แบบ น่ารักอะคือแบบ taste มากเออ oh my god คือไม่รู้จะพูดว่าอะไรแล้วแต่คือแบบ โดยรวมก็คือดีเห็นความตั้งใจของนักแสดงทุกคนก็คือ โอเค อยากดูต่อไปแล้วอยากดูสำหรับ อี พี ที่สี่แล้วก็ ใครชอบคลิปนี้นะครับผมการ React นี้นะจ๊ะถึงจะไม่อาจจะไม่ได้พูดมากอะไรก็ดูที่ React ละกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผมและที่สำคัญใครมีอะไรอยากพูดคุยกันเอามีขาดตกบกพร่องอะไรไปคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะจ๊ะแล้วเจอกันใน อี พี สี่ อี พี ถัดไปกับ React เบื้องหลังนับสิบจะจูบบ๊ายบาย